ก็เอาสาคูใส่กะละมัง
ครับผม
ใส่กะละมังแล้วก็ใส่อาหารแล้วก็ใส่ตัวนี้ค่ะ
ครับ เอา
คือตัวนี้เพิ่งใช้ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับผม
เพิ่งเพิ่งรู้จัก
เพิ่งรู้จักเนาะ
แต่ก็โอเคนะ เพราะว่าตัวมันใหญ่ขึ้น
ครับ ตัวมันใหญ่ขึ้น
ตัวมันใหญ่ขึ้น
เรา เราเลี้ยงด้วงสาคูเนี่ย เรา เราวัดเกณฑ์ยังไงครับว่ามันใหญ่หรือไม่ใหญ่หรือยังไงครับ
คือคือคือมาตรฐานจริง ๆ แล้วที่เขาขายไปร้อย ร้อยหก
ครับ
ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบถึงสองร้อยตัวต่อหนึ่งกิโลกรัมแต่ว่าตัวนี้มันก็ถ้าเลี้ยงจริง
ต่อ หนึ่งกิโลกรัม
ๆ ครบ ที่เราคุณคุณอะคุณนะ
ครับผม
คุณให้เขากินก็ประมาณร้อยห้าสิบตัวโล
ร้อยห้าสิบ ตัวโล
ร้อยห้าสิบตัวโล
ซึ่งถือว่ามันไซซ์ใหญ่กว่าที่ ที่เขา
ปกติค่ะปกติร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบตัวโลเขาก็
ที่เขาเลี้ยงกัน ครับผม
ขายกันแล้ว
ไซซ์ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ตัวโลเนี่ย เขาใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงประมาณกี่วันครับพี่
ก็ประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบวันเหมือนกัน
สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
คือระยะวันเนี่ยเท่ากัน
เท่ากัน
แต่ตัวของ อ่า ด้วงของพี่กมลนิดเนี่ยคือ
ที่กินตัวนี้ก็คือ
ที่กินโตทันใจเนี่ย คือมันได้ไซซ์ใหญ่กว่า
จะเร็ว ได้ไซส์ค่ะ
อันนี้คือตั้งแต่พี่ใช้
เวลาเท่ากัน
โตทันใจมาเนาะก็ได้
ใช่ค่ะ
ได้ตรงนี้ ได้ได้ส่วนต่างนี้เพิ่มขึ้นมา
ค่ะ ได้ต่างแล้วก็พี่ก็ไปลดลดอาหารตัวอื่น
ครับ
จริงๆมันมีวิตามินตัวอื่นด้วย แต่ว่าคือไม่ต้องใส่ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย
ครับ ก็ตัวเดียวแล้ว อันนี้พี่กมลนิดผสมยังไงนะพี่
ก็คือใช้
จำได้ว่ามีส่งคลิปไปให้ดูด้วยเนาะ
เออใช่ ก็คือใช้เอ่อสาคูสามกิโล
ครับผม
แล้วก็มันมีอาหารของของของวัวอย่างเงี้ยนะคะที่ทำกับพืชประมาณสามขีด
ครับ ครับผม ครับ อ๋อ
แล้วก็อันนี้
ครับ อันนี้โตทันใจนี่ใช้เยอะไหมพี่
โตโตทันใจก็น้ำสามลิตรก็ใช้สามสิบซีซี ตอนแรกก็ใส่ไม่เป็นตอนหลังแอดมินบอกว่าใส่อย่างนี้นะก็โอเคขึ้นค่ะนี่ค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
อันนี้คือเราเพิ่งทำนี่เพิ่งทำไปนะคะ
เนี่ย อ๋อ อันนี้คือเพิ่งทำไปใช่ไหมครับ
ค่ะเพิ่งทำไป
อันนี้ทำไปวัน
ครั้งที่หนึ่ง
วันนี้เลยเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ทำเมื่อวันที่ยี่สิบ
อ๋อ ทำเมื่อวันที่ ยี่สิบ
ยี่สิบ
อ่า แต่ แต่ละตั้งที่เราตั้งไว้นี่ก็คือเป็นแต่ละวันที่เราทำเอาไว้ใช่ไหมครับ
แต่ละวันแต่ละวันเราก็เราก็จะเขียนไว้อย่างนี้ค่ะ
อ๋อ มี มี มีเขียนไว้ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาที่ชัดๆอย่างนี้ค่ะ
นี่ครับ
เขียนว่ารอบที่หนึ่งวันที่แล้วก็เพิ่มอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ย อ๋อ
ค่ะ เราจะรู้
โอ้โฮ ทุกอย่างมีสถิติ
ใช่ใช่ใช่
มีข้อมูลบอกหมดเลยนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดเลยครับ
ค่ะ
แล้วอันนี้
อันนี้ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
นี่ครับนี่ครับ อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟก่อนนิด
นี่นี่ไงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เนี่ย อันนี้คือ
นี่ครับ
นี่นี่นี่พ่อพันธุ์ อันนี้อันนี้อันนี้ใกล้แล้วเนี่ยอันนี้มันออกไข่เห็นไหม
ครับผมอ๋อ
เนี่ยตัวเล็กๆของมันตัวเล็กๆนี่
อันนี้คือออกเป็นตัวแล้วเนาะ
ออกเป็นตัวเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ค่ะเห็นไหม
ออกเป็นตัวแล้ว โอ้โฮ
โอ้ตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กก็มีค่ะนะ
อัน แล้ว แล้วอย่างงี้คือเวลาเราดู คือเราก็ต้องมาคัดตัวใหญ่ออกใช่ไหมครับ?
ใช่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 นี่ตัวใหญ่
อืม
ค่ะ
นี่ครับ
อืม
อื้อฮือ
เราจะพอพอทำอะไรเตรียมเตรียมอุปกรณ์เสร็จเราก็ใส่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อันนี้ใกล้จะแยกได้แล้วค่ะ
นี่ครับ ครับผม อ๋อ ใกล้จะแยกแล้วเนาะ
นี่ แยกแยกไม่ไม่ไม่ทันเลย
ครับผม โอ้โฮ สุดยอดเลยพี่
<chuckles>
ก็อันนี้คือเรา เราได้เก็บทุกวันเลยใช่ไหมครับพี่?
อ่าทุกวันเลยค่ะเราเราจะต้องมาแยกมาเก็บทุกวันเลย
ครับผม
อันนี้ก็คือคือถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาละเอียดแล้วอันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หลายตัวอันนี้เขาแข็งแรง
ครับ ครับ
ค่ะแข็งแรง
โอ้โฮ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หลายตัว
ค่ะเห็นไหมตัวใหญ่แล้วอืม
ครับผม
ใหญ่แล้ว
อื้อฮือ
นี่ตัวเล็กก็มี <chuckles> ปนปนกัน
ครับ อย่างว่าปนกันไปเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า พูดถึงที่เราผสมโตทันใจเข้าไป ก็คือเราก็ผสมกับสาคูไปตั้งแต่ตอนแรกเลยใช่ไหมครับ?
ใช่เอ่อพี่เอาน้ำใส่สามกะละมังก็คือสามสามลิตร
ครับผม
สามลิตรแล้วก็ใส่โตทันใจสามสิบซีซี
ครับผม
อ่าผสมให้เข้ากันแล้วก็ใส่อาหารแล้วก็ใส่สาคู
อืม ครับผม
ค่ะแล้วก็คลุกเคล้าแล้วก็เอากาบมะพร้าวปิด
ครับ ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่ แล้วพูดถึงว่าอาหารที่เรา ให้เขากินเนี่ย คือเรา เราใส่แค่รอบเดียวเลยเหรอพี่ หรือว่าให้เขากินยังไงทุกวัน?
อ่าไม่ค่ะ ก็พอครบสิบห้าวัน
ครับ
เราก็มาคัดมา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 ใส่เพิ่มให้เขาอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
อ่าอีกรอบพอพอรอบที่สพอรอบที่สามเราจะขุนแล้วก็เรียกว่าคัดเอาตัวใหญ่ๆมาขุน
ครับ
แต่เราจะไม่ให้ไม่ให้ให้แต่สาคูอย่างเดียวให้กินสาคูอย่างเดียว
อ๋อ ครับผม
มันก็เลยไม่มีสารตกค้างอีกสิบห้าวัน
คือต้องบอกว่า คือสาคูเนี่ยมันเป็น เป็น เป็นอาหารที่ได้จากธรรมชาติด้วยเนาะ
ใช่ค่ะได้ได้จากธรรมชาติแล้วก็ไม่มีแบบเราไม่มี
ฉะนั้น ไม่มี สาร อ
สารอะไรตกค้างอยู่เลย
อะไรตกค้างอยู่เลยเนาะ
เหมือนเหมือนของโตทันใจก็ทำมาจาก
ครับ ใช่ครับ สารสกัดจากธรรมชาติเหมือนกัน
ใช่ก็เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีอะไรตกค้างแล้วพอเราจับเราก็มาล้างอีกไอ้แช่น้ำไว้อีกสองชั่วโมงให้เขาคายสิ่งสกปรกในตัวเขาออกหมด
ครับ ครับผม ครับ อันนี้ก็หมายความว่า อ่า ใครที่ได้ไปกินนี่ก็มั่นใจได้เลยว่า เป็นของที่แบบธรรมชาติจริงๆ ออร์แกนิกจริง
ใช่ค่ะใช่
ๆ เนาะ
เราเราเราก็กินเองก็เราเราถือว่ามันมีโปรตีนเยอะนะ
ใช่ครับใช่ครับ
คนผู้สูงอายุน่ะกินดีนะเพราะว่ามีโปรตีนเยอะ
ครับ มันเป็น Whey Protein เลยเนาะ
มันมีโปรตีนเลย
ผมผมในเรื่องของเนื้อที่ได้นะครับ กับที่อื่นเนี่ย ที่ ที่พี่ไปชิมมา อะไรอย่างเงี้ย มันมีความแตกต่างไหมพี่?
พี่ พี่พี่ว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะมาแต่เราก็ไม่ค่อยได้ไปชิมของเขาเท่าไหร่เพราะว่าเราเราเรากินของเรา
ครับ ครับ อะฮะ
แต่ว่าพี่มีความรู้สึกของพี่เนื้อมันจะแน่นกว่า
อะฮะ
เนื้อมันจะแน่นกว่าอร่อยกว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าไออีตัวที่เราใส่ไปหรือว่าเป็นเพราะว่าเราเราให้อาหารเขาเต็มที่
เนื้อมันจะแน่นกว่า ครับ ครับผม
แล้วก็เวลามันครบเวลาก็สำคัญนะ
เวลามันครบ ครับผม
ถ้าเวลาไม่ครบครบตามวันของมัน
ตามกำหนดเนาะ
ตามกำหนดยิ่งได้สักห้าสิบวันนี้จะอร่อยมากเลยเนื้อมันจะแน่น
แน่นแล้วมันหนึบ
ตรง
ๆ ไหมพี่
หนึบๆเนื้อเนื้อมันแน่นนะ
โอ้โฮ พูดนี่บรรยายเลยเห็นภาพแล้วแบบ ก็คือรู้สึกอยาก
<chuckles> เนื้อมันแน่น
เลย
<laughs> เนื้อมันจะแน่นเลย
แล้ว แล้วส่วนมากเราเอาไปทำอะไรกินได้บ้างอะพี่?
ก็คือทางทางใต้เขาจะผัดกับเกลือ ผัดผัด
อ๋อ
ใส่กระเทียมน้ำมันไอ้ใส่น้ำมันแล้วใส่กระเทียมแล้วก็เอาลงไปผัดแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย
ครับผม
แต่บางคนก็เอาไปร้านตามร้านอาหารก็ผัดพวกใส่พริกสดลงไปใส่แล้วแต่เขาปรุงกันนะแต่ว่าเน้นผัดผัด
อืม ก็คือ แล้วแต่ที่จะเอาไปแปรรูป
แปรรูปผัดกะเพรายังได้เลยผัดกะเพราก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปทำยังไงบางคนก็เอาไปลวกแล้วมาผัดกะเพรา
อะฮะ ครับ ครับ อะฮะ
มันก็แล้วแต่ใครชอบ
แล้วแต่ แล้วแต่จะแปรรูปเลยเนาะโอ้โฮ
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยพี่
ค่ะ